โอ้ย สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับผม ป่าเขียวหลุดมาหาอยากหากินคือเก่าครับพี่น้อง แต่ว่าป่าเขียวยิงลงไปแล้วนะครับ ยิงลงไปแล้ว นี่นะครับ ผมให้เบิ่งหมายแล้วก่อน เว้าดังบ่ได้นะครับ ผมบ่มักเว้าดัง เพราะว่าคนอยู่นำห้วยนำฮ่องหลาย เขาเจ้าสิมาเบิ่งนะครับ นี่นะครับ มีปลาค่อตัวหนึ่งครับ นี่ลอยมานี่ ลอยมานี่ ลอยมานี่ พอดีมาอยู่นี่นะครับ ผมกะยิงไปแล้วนะครับ ยิงถืกไปแล้วนะครับ ตอนช็อตยิงกะประทานอภัยเด้อพี่น้อง ผมถ่ายยากตัว มันเอาโทรศัพท์มานะ แต่ว่าผมสิให้พี่น้องเบิ่งตอนผมเอาปลาขึ้นมาเนาะครับ นี่นะครับ มันกำลังดิ้นอยู่นะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง ผมได้ยิงแล้วครับ นี่ครับ ปลาค่อไซส์สวยอยู่ครับพี่น้อง คลิปนี้ป่าเขียวมาหาอยากหากินเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้มาหยังนะครับ เอาพี่น้อง ผมกะถ่ายผู้เดียวครับ มันถ่ายยาก เดี๋ยวถ้าเบิ่งบาดเอา มาลุ้นกันบาดเอา ตอนเอาปลาขึ้นมาเนาะครับเนาะ เอาพี่น้องครับ <laughs> มาลุ้นกันครับพี่น้องว่ามันสิตัวใหญ่ปานใด เดี๋ยวหมายสิแตกก่อนครับ เอาละครับพี่น้อง รอลุ้นกันครับ นี่นะครับ พี่น้องทุกท่านครับ นี่เด้อ เอาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ ตัวนี้อ้วนครับ อ้วน อ้วนครับพี่น้อง โอ้ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นครับ ผมเว้าดังบ่ได้คือหมู่เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวผมให้เบิ่ง ถ่ายกับถ่าย มันถ่ายยากๆอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับผม ไซส์นี่ก็ประมาณโลนะครับเนาะ ประมาณโลครับ ปลาค่อประมาณโลครับ หาอยากหากินนำกันครับพี่น้อง เพราะว่า อย่าว่าป่าเขียวเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวว่า ไอ้ โอ้ย เฮ็ดคลิปอีหยังบ่เห็นฮอดช็อตยิงช็อตหยัง ปฏิว่านะครับพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ผมก็สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งต่อไปนะครับ เดี๋ยวให้มันอันนั้นก่อนครับ เดี๋ยวให้ถืกเลขก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> อดเอาให้ผมถืกเลขก่อน เดี๋ยวผมสิซื้อกล้องติดหมวกนะครับ พอได้มาใส่ให้พี่น้องได้เบิ่งตอนปลามานะครับเนาะ มันจั่งสิคือคลิปเพิ่นเด้อที่ว่า โอ้ย เฮ็ดคลิปบ่มาตรฐาน บางทีเฮ็ดคลิปบ่มาตรฐานก็อยากให้หมู่เบิ่ง เพิ่นว่านะครับเนาะ อันนี้มันฮอดยามหาอยากหากินนะครับ เราก็ต้องหาเนาะครับเนาะ พี่น้องเนาะ หานะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศ แดดฮ้อนอยู่ครับ นี่ครับ หมายมันก็ได้ ผมให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ บางหนึ่งนั่นผมก็เห็นปลาชะโดนะครับ ปลาชะโดมาขึ้นซื่อนั่นก่อนนะครับ ผมยิงบ่ทัน ผมคาแนมแต่เบิ่งทางพี้นะครับ ผมเบิ่งแต่ทางพี้ พอผมงวกมาครับ ปลาชะโด เห็นแต่หางลงไปพุ้นนะครับ เอา มารอลุ้นกันนะครับ รอลุ้นกันอีกนะครับ ว่าสิมีขึ้นมาอีกบ่นะครับ เพราะว่าตอนเที่ยงผมก็สิได้กลับแล้วนะครับเนาะ เพราะว่าแดดมันฮ้อนครับ เอานะครับ เจอกันนะครับ เจอกันแล้วรอลุ้นต่อไปครับพี่น้อง ทำมาหากิน เอาครับ พี่น้องครับผม ป่าเขียวมาฮอดบ้านแล้วเด้อ ป่าเขียวทนบ่ไหวครับผม ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ซ่างบ่ลมนึงว่าบ้านผมมื้อนี้ ผมสิส่างให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อนะครับ ว่ามันได้พอโลอยู่บ่ คือผมเว้าบ่ เอารอลุ้นกันครับพี่น้อง ครับ เอาคือมืดแต่ละ คือปลาค่อตัวนี้นะครับ ได้ 1 กิโล 1 ขีดนะครับ พอดี พอดีพี่น้อง ผมฮ้อนครับพี่น้อง ผมก็เลยมาบ้าน ผมบ่ไหวครับ เอาอันพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่าเฮ็ดทำมาหากินเนาะครับเนาะ พอได้อยากได้กินครับ อีสานบ้านเฮา หาหยังก็บ่อึดดอกครับพี่น้อง อีสานบ้านเฮาหาหยังพอได้อยากได้กินอยู่ ก็อึดแหน่ตั้งแต่เงินนั่นแหละครับพี่น้อง <laughs> ให้ได้เงินก่อนเด้อครับพี่น้อง จั่งสิซื้อกล้องดีๆ มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง เอาบาดยิงบาดหยังพร้อม เอาละครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับผม